หลวงพ่อท่าน
เดี๋ยวพี่ก็แกะให้ครับ
พระครูสุภัฒนุนกิจกรรมวิทยาลัยพยาบาลนะฮะชลบุรีเขตในเจ้าคณะตำบลศรีราชาทุ่งสุขลานะครับการอะไรต่างๆท่านได้มอบทุนมอบงบประมาณนะครับมากเหลือเกินเมตตาท่านเหลือล้นนะครับใครเป็นพ่อเป็นแม่นี่โยมพ่อโยมแม่ท่านมาด้วยนะคุณแม่
ตุเทวาจาระกระ วิส
ก็จะได้เมตตานะครับในการ เดี๋ยวทางด้าน โรงหล่อทานทิพย์นะครับพร้อมแล้วนะครับเราก็ยันก่อน เอาไม่เป็นไร <laughs> เอาถวายด้วยนะครับคุณแม่
อันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสทินานิกัตตวานรพันตเยปะทะอิเนชิอานังนันทิวัตโนเอวังตวะวิชโยโหอิชเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาชยาสุชยมังทะเลอปล
ในการอธิษฐานจิตลงไปที่นะครับ สายมงคล
ธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
คัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ อิมินา สักการเรนะ
นำมาร่วมเททองรอ
โพ ธิยา
ท่านทองล้นปางปฏิหารนะครับ
มู เล สักยานังนันทิวั